สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย 5 แกนนำกปปส.สิ้นสภาพสส.องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ นัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือและลงมติ กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณี นายชุมพล จุลใส นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ นายอิสระสมชัย นายถาวร เสนเนียม และนายณัฐพล ทีปสุวรรณ กรณีถูกศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำคุก ในคดีอาญา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 64 และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนายชุมพล นายอิสระ และนายณัฐพล 5 ปีนับตั้งแต่มีคำพิพากษา เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสส.ของผู้ถูกร้องทั้ง 5 สิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 4 วงเล็บ 6 และมาตรา 96 วงเล็บ 2 หรือไม่ จากนั้น คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 6 เมื่อมีคำพิพากษาของศาลทำให้สมาชิกภาพของสส.ต้องสิ้นสุดลง โดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเสียก่อน กรณีผู้ร้องทั้ง 5 ยื่นข้อโต้แย้งนั้น ข้อโต้แย้งฟังไม่ขึ้น ส่วนประเด็นเรื่องสมาชิกภาพสส.สิ้นสุดลงเมื่อไหร่นั้น ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วว่า นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สส.คือวันที่ 7 เมษายน ปี 64 ส่วนตำแหน่งสส.ที่ว่างลงนั้น ในส่วนของสส.เขต จึงต้องให้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งซ่อม ภายใน 45 วัน นับแต่วันที่ศาลอ่านคำวินิจฉัย ให้สมาชิกภาพสิ้นสภาพ สำหรับสส.บัญชีรายชื่อที่ว่าง ประธานสภาประกาศรายชื่อลำดับต่อไปมา แทนสส.บัญชีรายชื่อที่ว่างลงประกาศราชกิจจานุเบกษา ภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ศาลอ่านคำวินิจฉัย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ